ฮึบ โอ้เชี่ยมึงดิ วิธีของพวกวิถาหรือไงกันวะ โอ้ย ดูแล้วแม่งไอ้กลวกนี่แม่ง โอ้ แม่ง โคตรเชี่ยเลย โอ้ยเหม็นเหี้ยเลยวะ ผมรู้สึกกังวลเป็นอย่างยิ่งต่อรายงานข่าวที่ไม่ครอบคลุมของวารสารของคุณ เกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้ ผู้กระทำความผิดเหล่านี้เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นบุคคลที่มีสติปัญญา อำนาจ และความเจ้าเล่ห์อย่างมาก เขาเป็นภัยคุกคามที่ชัดเจน และใกล้ตัวต่อผู้อ่านนักเขียน และอาจจะรวมถึงบรรณาธิการด้วย ผมขอเสนอให้คุณเริ่มให้ความชัดเจนในการสื่อสารถึงความอันตราย ของผู้ก่อเหตุในสิ่งที่เขาได้กระทำความผิดอย่างจริงจัง อย่างที่ควรจะเป็น พระเจ้าช่วยเราทุกคน ด้วยความนับถือ พลเมืองและประชาชนผู้หวังดี โอ้ <laughs> มองหาผมอยู่เหรอ หรือว่านี่มันเป็นเพียง เรื่องน่าประหลาดใจ ฮะอาจใช่ทั้งสองอย่าง บางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ประหลาดใจ เว้นแต่คุณจะรู้ว่าอยู่ที่นี่ ฮะหรืออันไหนดีนะ คุณควรคิดให้ดี เก็บความคิด ไว้ใคร่ครวญว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาละ ผมจะไม่โกหกนะ มันอาจจะไม่น่าดู ไม่น่าสนุก ผมหมายถึง ผมคงจะสนุกกับมัน แต่คงไม่จะสนุกกับคุณ สนุกเฮี้ยมึงดิ โอ้ ไอสัตว์คุย เฮี้ย ไอชาติหมา เอ๊ะ โอเคไปกัน เยอะ
That jolted me.
ผมเจอคนที่คุณกำลังมองหาอยู่
คนไหนอ่ะ
วางเขาลงกับพื้นแล้วเรามาดูเขากัน คนที่ ทำเรื่อง ที่ดูโคตรเหี้ยเลยล่ะ มีหลายคนหายไปช่วงเมื่อ 2-3 ปีก่อนนี่แหละ ไอ้ป่วยวิปริตนี่ท่าทางสติแม่งไม่ดีจริงๆงั้นเหรอ ไปที่ห้องใต้ดินที่กระท่อมร้างตามทางไปทางน้ำตกสิ ไปดูให้เห็นกับตา โอเค นายมานี่แหละ
ผมชื่อเอ็ดมันด์ ลอรี่จูเนียร์และนายจะต้องจำเอาไว้เพื่อนเอ้ย
จะไม่มีลืมแบบนี้ นายนี่มันน่าสยดสยองจริงๆ
โอ้ผมจะทำตัวดีครับท่านผมจะทำตามที่บอกทุกอย่าง
ต้องอย่างนี้แล้วฉันจะหาทนายมาให้นายไม่ต้องกังวลหรอก เข้าไปในคุกแล้วก็สงบสติซะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ เอามันออกไป เอามันออกไป โอ้ขอบคุณ ขอบคุณ ไอ้ห่า ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อย่างที่บอกให้คนคุณไปดูที่กระท่อมเขาดู คิดว่าแม่งคงฆ่าไปหลายศพเลย โอ้ยไอ้ข้างนอกนั้นมีพวกป่วยจิตอีกเยอะ อันนี้ นี่ ค่าเสียเวลาของนาย ขอบคุณนายอำเภอแม่งทุเรศชิบหาย